พี่ชายบิวกัลยาณีกระโดดสะพานศรีสุราษฎร์จมแม่น้ำตาปีชาวบ้านโยนเชือกแต่ไม่จับพี่ชายของบิวกัลยาณีนักร้องลูกทุ่งดังกระโดดสะพานศรีสุราษฎร์จมแม่น้ำตาปีชาวบ้านนำเรือไปโยนเชือกให้แต่ไม่จับเจ้าหน้าที่ระดมมาหาแต่ยังไม่พบตัววันจันทร์ที่วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกศูนย์วิทยุหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีรับแจ้งเหตุมีคนกระโดดสะพานศรีสุราษฎร์สะพานข้ามแม่น้ำตาปีตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเซฟสีน้ำเงินดำจอดทิ้งไว้กลางสะพานเมื่อตรวจสอบรถจักรยานยนต์พบขวดสุราขาวหนึ่งขวดในตะกร้ารถพร้อมด้วยกระเป๋าสะพายที่มีเอกสารประจำตัวข้างรถจักรยานยนต์พบรองเท้าหนึ่งคู่ซึ่งจากการตรวจสอบเอกสารในกระเป๋าสะพายพบบัตรบัตรประจำตัวประชาชนระบุชื่อนายจิตรกรเจียมสกุลหรือบอยอายุ สี่สิบห้า ปีชาวตำบลตะเคียนทองอำเภอกาญจนดิษฐ์พี่ชายของบิวกัลยาณีเจียมสกุลหรือบิวกัลยาณีอาสยามนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจ้าหน้าที่คาดว่านายจิตรกรอาจจะกระโดดจากสะพานศรีสุราษฎร์นอกจากนี้มีรายงานชาวบ้านบริเวณนั้นแจ้งว่ามีคนจะกระโดดสะพานซึ่งก็คือนายจิตรกรเจ้าหน้าที่จึงทำการเกลี้ยกล่อมกระทั่งนายจิตรกรขับรถออกไปก่อนจะวนกลับมาอีกครั้งและกระโดดลงไปจากสะพานซึ่งชาวบ้านก็นำเรือหางยาวออกไปช่วยและโยนเชือกให้จับแต่นายจิตรกรไม่ยอมจับแล้วจมน้ำหายไปต่อมามีผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์ข้อความผ่านกลุ่ม เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก สุราษฎร์ธานี สี่จุดศูนย์ รายงานเกี่ยวเหตุการณ์ที่พี่ชายของบิวกัลยาณีกระโดดจากสะพานศรีสุราษฎร์จมน้ำระบุว่าที่นี่สะพานศรีอีกแล้วขับมอเตอร์ไซค์มารอบแรกมีคนเห็นผิดสังเกตมูลนิธิกับตำรวจช่วยเกลี้ยกล่อมจนขับรถออกไปพอปลอดคนกลับมาใหม่ก็พุ่งเหลาเลยถึงขนาดนี้ยังไม่เจอตัวยืนยันเป็นพี่ชายแท้ๆบิวกัลยาณีนักร้องชื่อดังด้านอาสาจักรยานยนต์มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีได้รายงานข้อมูลเพิ่มเติมระบุว่าวันที่วันที่สี่ธันวาคมหกหกเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีคนกระโดดสะพานศรีสุราษฎร์เบื้องต้นชายหนึ่งรายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีขับขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำทะเบียนหนึ่งกไก่ขไข่เจ็ดเก้าสี่แปด สดกระโดดสะพานสีมีเรือเข้าไปช่วยโยนเชือกให้แต่เจ้าตัวไม่ยอมรับเชือกเวลานี้สูญหายกู้ภัยพร้อมเจ้าหน้าถึงที่เกิดเหตุล่าสุดนายสมเจตเจียมสกุลพ่อของนายจิตรกรและญาติได้เดินทางมาที่เกิดเหตุแจ้งว่านายจิตรกรทำงานเป็นพนักงานขับรถอยู่ที่เขื่อนรัชประภามีโรคประจำตัวเบาหวานแต่ไม่รุนแรงอะไรเมื่อวานนี้ลูกชายมาหาที่บ้านและขอเงินมารดาไปซ่อมรถ สองพัน บาททุกอย่างปกติและไม่มีเรื่องขัดแย้งใดๆด้านเพื่อนร่วมงานเมื่อทราบข่าวได้รีบเดินทางมาแจ้งว่านายจิตรกรขี่รถจักรยานยนต์คันเดียวกันออกมาตอนบ่ายบิวกัลยาณีเจียมสกุลมีพี่น้องสามคนโดยบิวเป็นน้องคนเล็กสุดท้องมีพี่สาวคนโตและนายจิตรกรผู้เป็นพี่ชายเป็นบุตรคนที่สองเมื่อบิวกัลยาณีทราบเรื่องก็เดินทางจากประเทศสิงคโปร์มายังประเทศไทยทันทีมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีพร้อมกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีและชาวบ้านได้นำเรือกู้ภัยและเรือชาวบ้านออกค้นหาแต่ขณะนี้ยังไม่พบตัวพี่ชายของนักร้องดัง